อุทยานแห่งชาติอินทนนท์ ร่วมกับโรงพยาบาลลานา ตรวจสุขภาพ ประจำปีเจ้าหน้าที่ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ นายกฤษสยาม คงสตรี ผู้อำนวยการสวนอุทยานแห่งชาติ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ ดูแลอุทยานแห่งชาติในจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับโรงพยาบาลลานา จัดโครงการ ห่วงใยผู้พิทักษ์ป่า ตรวจสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แก่เจ้าหน้าที่ในสังกัดส่วนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อุทยานแห่งชาติ ออบหลวง แม่วาง และหน่วยงานในพื้นที่อินทนนท์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานเสี่ยง ให้มีความปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับโรงพยาบาลลานา ที่เข้าร่วมโครงการ สปสช ตรวจแลบโควิด สิบเก้า เชิงรุก นอกสถานที่ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามติดต่อประสานงานได้ที่ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด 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 วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน